เรื่องจริงผ่านจอ
ภัยใกล้ตัวเป็นสิ่งที่น่ากลัวที่สุดนะครับ เพราะเป็นสิ่งที่เราไม่ทันระวัง และอาจเกิดขึ้นได้โดยที่เราไม่คาดคิด อย่างเช่นเรื่องที่เราจะนำเสนอต่อไปนี้นะครับ เมื่อผู้ที่เป็นพ่อและแม่ต้องหัวใจสลาย เพราะต้องสูญเสียลูกที่เป็นแก้วตาดวงใจไปอย่างไม่มีวันกลับ สาเหตุของเรื่องสลดใจนี้เกิดจากอะไร ไปติดตามครับ
นำเสนอเรื่องจริงโดยสิงห์คอร์ปอเรชั่น กว่าที่หนึ่งชีวิต จะค่อยๆเจริญเติบโตขึ้นมา กว่าที่หนึ่งชีวิตจะเริ่มก้าวเดิน จะต้องถูกฟูมฟักประคบประหงมจากผู้เป็นพ่อและแม่ โดยที่เขาทั้งสองหวังที่จะรอดูการเจริญเติบโตของลูกรักอย่างไม่ห่างสายตา แต่ความหวังทั้งหมดของครอบครัวหนึ่งกลับต้องพังทลาย เมื่อเรื่องร้ายที่ไม่คาดฝันได้เกิดขึ้น จนทำให้เด็กน้อยวัยเพียงขวบเศษต้องจบชีวิตลง วันที่ 5 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาเกิดเหตุการณ์น่าสลด ในพื้นที่บางปูจังหวัดสมุทรปราการ ที่เกิดเหตุพบนางรัตนาพรและนายคำรณอยู่ในอาการช็อกและโศกเศร้าเสียใจ เมื่อนายคำรณผู้เป็นพ่อขับรถกระบะถอยทับร่างลูกชายของตนเองจนถึงขั้นเสียชีวิต
ผมเลี้ยงเช้าไปส่งแม่เขาก็เอาขึ้นรถไปด้วย
นะลุกขึ้นนั่งใจดีๆพี่นะ ลุกขึ้นนั่งใจดีๆพี่เอา
เข้าใจเข้าใจ มันสุดวิสัย ก็ที่ครอบอยู่นี่ใช่ไหมพี่
กองเลือดเนี่ยกองมันสมองเนี่ย
วันนั้นผม ตั้งศาลพระภูมิอยู่หน้าบ้าน ทีนี้พอเสร็จปุ๊บ จะไปส่งแม่หมอไอ้หมอที่เขามาตั้งศาลให้ น้องเขาก็อยู่ในบ้าน ผมยืนอยู่หน้าบ้านกับหมอ ผมก็เลยว่าจะไปเอารถไปส่งหมอเขากลับ ไปติดเครื่องรถปุ๊บ ก็ ถอยหลังมันถอยหลังไม่ได้นะมันตีวงไม่ได้ผมก็เลยเดินหน้า แล้วก็มองกระจกดูไม่เห็นมีใครผมก็ถอยมาเรื่อยๆมีหมายืนอยู่ข้างตัวนึง ก็มองเห็นแต่หมา พอรถจะชนหมาถอยมาจะชนหมาผมก็เหยียบเบรก แล้วก็ถอยไปใหม่อีกนิดนึง แต่ได้ยินเสียงดังปุ๊ ผมก็เลยเหยียบเบรกอีก แล้วก็ปล่อยรถไหลลงมา ไม่คิดว่าเป็นลูก ไม่มีใครเห็นเลยครับ ผมก็ไม่เห็นเพราะผมขึ้นรถปุ๊บผมก็มองกระจกอยู่นะแต่มันไม่เห็นอะไรเลย หมอเขาก็ไม่เห็นว่า น้องเขาเดินออกมา
หลังเหตุการณ์ ผู้เป็นพ่อสงบสติอารมณ์ลงได้แต่ก็ยังยากที่จะทำใจ เมื่อย้อนกลับไปคิดถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นอยู่ตรงหน้า พร้อมกับยืนยันว่าเขานั้นไม่เห็นลูกชายยืนอยู่ตรงล้อด้านหลังในขณะที่เขาถอยรถกระบะเลย
อย่าเบรกหยุดครับถ้าไปหัวเขาคงเละ อันนี้คือว่าจะทับแล้วบี้เป็นแตกปุ๊บก็คือสมองเขาแตกแล้ว เราไม่รู้ว่าเป็นลูกนึกว่าเป็นหมาเลยนึกว่ารถไปเหยียบหมาเราก็เลยเหยียบเบรกเปิดประตูลงมาได้ยินเสียงแม่เขาร้อง ผมก็ไม่รู้จะทำอะไรแล้วถามพูดอยู่คำเดียวว่าแล้วปล่อยลูกออกมาทำไม เพราะเขาอยู่ในบ้านตอนที่ผมออกมาผมไม่คิดว่าลูกเขาจะตามออกมา ปกติเขาจะติดผมอยู่แล้วพอได้ยินเสียงผมติดเครื่องรถเขาจะตามอยู่แล้ว ความรู้สึกไม่มีไม่รู้จะคิดอะไรเลยครับเพราะว่าคิดว่ายังไงลูกก็ไม่รอดอยู่แล้ว จนได้ยินเสียงดังปุ๊แล้วมันคงคิดว่า เขาไม่รอดแน่ๆต้องเหยียบที่สำคัญแน่นอน แม่เขามาอุ้มผมก็ไม่ได้ดูอะไรเลยทีนี้แม่เขาเลยพาลูกไปโรงพยาบาลเลย
คือลักษณะที่เกิดอุบัติเหตุเนี่ย เกิดมาจากที่ข้อจำกัดของรถนะครับรถในทุกคันจะมีข้อจำกัดเราเรียกว่าพื้นที่บอดนะครับพื้นที่บอดคือพื้นที่ที่เมื่อเวลาคนขับนั่งตำแหน่งขับรถแล้วเนี่ยเขาจะมองไม่เห็น นะครับเช่นนะครับพื้นที่บอด ในรถยนต์ ที่เราเห็นอยู่บ่อยๆเลยเนี่ยคือในรถยนต์ที่มีความสูงเยอะๆนะรถยนต์ที่มีขนาดใหญ่นะครับ พื้นที่บอดจะทำให้คนขับมองไม่เห็นเมื่อคนขับมองไม่เห็นเนี่ยเขาจะถอยหรือเขาจะเลี้ยวนะครับก็จะทำให้ วัตถุหรืออะไรที่ไปอยู่ในจุดนั้นเนี่ยนะครับอยู่ในจุดที่เสี่ยงอันตรายนะครับจะเห็นว่ารถคันที่เกิดเหตุเนี่ย นะครับเป็นรถกระบะนะครับคันค่อนข้างใหญ่นะครับกระบะบ้านเราก็คันใหญ่แล้วก็ลักษณะของการเกิดเหตุคือว่าอุบัติเหตุที่ล้อหลังซ้ายนะครับ เป็นตัวที่ไปชนหรือเป็นถอยทับเนี่ยครับก็คือว่าพื้นที่บอดรอบรถเนี่ยมันจะมีอยู่4ด้านนะครับ4ด้านด้านแรกก็คือด้านหน้านะครับด้านหน้าเรานั่งจากข้างหน้าแล้วเรามองไม่เห็นนะครับด้านที่2ก็คือด้านข้างซ้ายนะครับข้างซ้ายเนี่ยนะครับโดยเฉพาะจากล้อหน้าถึงล้อหลังซ้ายเนี่ยจะเป็นพื้นที่บอดที่เยอะที่สุดนะครับแล้วก็ด้านหลังเวลาถอยหลังเราก็จะมองไม่เห็นนะครับแล้วก็พื้นที่บอดที่ เรียกว่าน้อยที่สุดก็คืออยู่ทางด้านคนขับทางด้านขวานะครับ อุบัติเหตุที่เกิดขึ้นก็คือว่าอยู่หลังซ้ายเป็นจุดที่ มีพื้นที่บอดเยอะมากที่สุดจุดนี้นะครับล้อหลังซ้ายเนี่ยเมื่อคนขับนั่งเนี่ยจะเป็นจุดที่มองไม่เห็นมากที่สุดนะครับแล้วก็อันตรายเกิดตรงนี้นะครับทีนี้วิธีป้องกันนะครับคนขับรถโดยทั่วไปเมื่อจะถอยรถหรือจะเคลื่อนรถเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเริ่มต้นจากการที่เข้าไปเริ่มนั่งนะครับแล้วก็ถอยหรือว่าเดินหน้าฉะนั้นก่อนที่เราเข้าไปนั่งเนี่ยวิธีการเข้าไปนั่งเนี่ยไม่ใช่ว่าเราเดินเข้าไปที่คนขับเลยนะเราต้องเดินจากจุดเพื่อจะมองเห็นรอบๆพื้นที่บอดนะครับปกติแล้วถ้าเกิดว่าเราจะขับรถคันนี้เนี่ยถ้าเกิดคนทั่วไปก็จะถึงปุ๊บ เปิดประตูแล้วเข้าไปนั่งเลยนะครับแต่ถ้าเกิดว่า ป้องกันอันตรายที่เกิดจากพื้นที่บอดอันดับแรกคือการเดินเข้าสู่รถนะครับ เราเริ่มต้นนะครับเริ่มต้นจาก มองให้เห็น พื้นที่ ซ้ายมือ ที่เป็นพื้นที่บอดเยอะที่สุดแล้วเราค่อยเดินกลับมาเพื่อที่จะ เข้าไปขับนะครับอย่างนี้เป็นพื้นฐานทั่วไปของคนที่ระมัดระวังเรื่องนี้คือวิธีเลือกรถมาใช้ก่อนนะครับเราต้องรู้ว่ารถเราเนี่ยมันมีลักษณะที่ข้อจำกัดนะครับถ้าเกิดเป็นรถเก๋งนะครับพื้นที่บอดเนี่ยมันจะน้อยกว่ารถที่สูงที่ใหญ่รถที่สูงที่ใหญ่เนี่ยมันจะยิ่งสูงยิ่งใหญ่มีพื้นที่บอดเยอะเช่นรถตู้ รถบรรทุกนะครับรถกระบะแบบนี้ มันคันใหญ่ขึ้นล้อมันใหญ่มันยิ่งยกสูงยิ่งมีเยอะฉะนั้นเราเลือกรถเราก็ต้องเลือกถ้าเกิดว่า เป็นไปได้ก็เลือกรถที่มีพื้นที่บอดน้อยที่สุดอย่างประการที่2ก็คือว่าเวลาเราจะทำอะไรก็แล้วแต่หลีกเลี่ยงที่จะไปอยู่ในพื้นที่บอดที่คนขับมองไม่เห็นนะครับบอกเด็กๆว่าอย่าไปอยู่ในจุดไหนที่เป็นอันตรายบ้างสอนเขาไว้ตั้งแต่เริ่มต้นนะครับ
ร่างของเด็กน้อยถูกนำมาประกอบพิธีที่วัดท่ามกลางความโศกเศร้าเสียใจของญาติและคนใกล้ชิด ไม่มีใครอยากให้เรื่องนี้เกิดขึ้นคนที่เจ็บช้ำที่สุดก็คงจะเป็นผู้ที่เป็นพ่อและแม่ที่ต้องเสียลูกอันเป็นที่รักไป ก่อนหน้าเขาหวังจะคอยดูการเติบโตเป็นผู้ใหญ่ของลูกน้อยแต่ตอนนี้ พวกเขาทำได้แค่ส่งวิญญาณของลูกไปสู่สุคติ ที่เหลือคงต้องเป็นเรื่องของเวลาที่จะเยียวยาความรู้สึกต่อไป
ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ขี้เล่นครับ ก็ เข้าไปกับใครอยากอุ้มจับเขาเอาไปไหนเขาไปหมด เขาไม่มีร้องไม่งองแง เด็กเลี้ยงง่ายครับ เวลากลางคืนนอน พอเขานอนหลับปุ๊บเนี่ยนมเราก็ชงวางไว้ที่ให้เขากินพอเขาตื่นมาเขาจะจับกินเองเราไม่ต้องตื่นมาเขา เช้าทีเดียว ตั้งแต่เด็ก ผมก็ว่าผมไม่ประมาทแล้วนะขับรถเนี่ยพยายามไม่ประมาทแล้วนะแต่ทีนี้ว่า มันมีบางสิ่งบางอย่างมันบางตาเนาะ ทำให้เรามองไม่เห็นเรื่องพวกนี้มันบรรยายไม่ได้ถ้าไม่โดนกับตัวเองไม่มีใครรู้ครับ เพราะเขาก็คือหัวใจของเราอะ นี่มองเห็นหน้าเขาไม่ได้ลูกเขาไม่ได้เลยเนี่ยเหมือนกับเขาจ้องเราแล้วก็จะยิ้มให้เราอยู่เงี้ยตอนที่อยู่กับเขาเขาก็อยู่เงี้ยเขาเล่นกับเราตลอด พอเห็นผมมาทำงานกลับมาถ้าไปรับเขาเนี่ย เขาจะวิ่งเก็บของก็จะเตรียมจะเดินไปหาเลย กระเป๋านมเขากระเป๋าเสื้อผ้าเขาเขาจะให้คนเลี้ยงเก็บไว้ให้ พอผมไปรับเขาจะ เดินกลับเลยบอก bye bye บอกหวัดดีอะไรครับบอกทำอะไรก็ทำหมดผมยังไม่รู้เลยว่าจะเป็นยังไงต่อไปเนี่ย เพราะว่า เข้าบ้านก็คงคิดเห็นเขา คงจะคิดเห็นเขาอยู่ในบ้านแล้วนะ
ของเล่นที่เคยส่งเสียงดัง ต่อไปนี้ มีแต่ความเงียบ บ้านหลังนี้จะเงียบเหงาเมื่อได้มอง แต่ทุกอย่างมันต้องดำเนินต่อไปข้างหน้า รายการเรื่องจริงผ่านจอขอแสดงความเสียใจกับครอบครัว และขอให้ดวงวิญญาณของน้องไปสู่สุคติ และขอขอบคุณที่ครอบครัวนี้ ให้การถ่ายทอดเรื่องราวทั้งหมดนี้เป็นอุทาหรณ์เพื่อเตือนสติให้กับคนทั่วไปได้ใช้ชีวิตอย่างระมัดระวังด้วยครับ
อย่าประมาท ประโยคนี้รายการเรื่องจริงผ่านจอเราตอกย้ำเพื่อให้ท่านผู้ชมได้ตระหนักกันทุกสัปดาห์นะครับเพราะไม่ต้องการให้ความสูญเสียและอุบัติเหตุเช่นนี้เกิดขึ้นกับครอบครัวใดอีกครับ หวังว่าเรื่องราวนี้คงจะเป็นอุทาหรณ์ให้กับท่านผู้ชมได้เป็นอย่างดีครับ